สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะฮะคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมมีโอกาสนะได้กลับมาถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้ดู Vios สักหนึ่งคันนะครับก่อนหน้านี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงๆนะฮะที่ห่างหายไปหลายวันนะครับสำหรับช่อง ViosThailand นะพอดีว่าเดือนเมษาแล้วก็ต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยติดปล่อยรถหลายคันมากนะครับพอดีมีลูกค้าช่วงเมษาเรารู้กันดีออกรถเยอะมากนะฮะก็ไม่ค่อยมีเวลาวันนี้มีเวลาหาเวลาได้จัดมาให้ดูคันหนึ่งสวยๆนะครับ Vios 1.5J นะครับคันนี้นะถึงเป็นตัว J นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะอะไรคุณผู้ชมคันนี้นะครับราคาแค่ 299,000 บาทนะครับ 299,000 ได้รถปี 13 นะครับ 1.5J ปี 13 ได้ล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะและก็ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยรวมถึงด้านหลังเป็นสปอยเลอร์สวยๆเลยนะครับคันนี้เป็นรถสีขาวคุณผู้ชมงดงามนะใครที่ชอบ Vios นะครับเป็นทุนเดิมนะคันนี้ผมมองว่าเป็นหนึ่งคันที่ตอบโจทย์เลยนะฮะ เลขทะเบียนนะครับ 3042 เนี่ยมันเป็นนครสวรรค์ตรงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับซึ่งมันจะไม่ได้เลขทะเบียนนี้นะอันนี้ใครถูกโฉลกกับตัวเลขทะเบียนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันนะคันนี้มีอะไรบ้างนะฮะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะฮะเบื้องต้นเนี่ย บอกได้เลยว่าหล่อนะครับหล่อมากสำหรับตัว Vios คันนี้นะครับ 1.5J ปี 13 ล้อแม็กแล้วก็สเกิร์ตรอบคันเรียบร้อยนะฮะ มาดูต่อนะฮะเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยโคมไฟหน้าเนี่ยได้เป็น multi-reflector นะฮะหลอดฮาโลเจนนะครับโคมใสสวยนะครับมีเหลืองเหลืองตามปลายๆบ้างนิดหน่อยตรงนี้เราขัดเพิ่มเติมได้นะฮะตรงนี้แต่คือไม่แตกนะฮะไม่มีแบบลายงาโอเคเลยนะฮะสำหรับผิวพรรณด้านหน้าตัวรถนะครับ ก็ มีการเก็บงานแล้วพูดตามตรงนะฮะในเรื่องของกันชนด้านหน้าเนี่ยมันก็มีการเก็บงานพวกรอยสะเก็ดหินมาแล้วนะฮะตรงนี้นะฮะเบ้านะฮะมันเป็นเบ้าไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับ 1.5J เนี่ยยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะฮะแต่ใครที่มาซื้อกับผมนะครับเดี๋ยวเราแถมไฟตัดหมอกให้ไปในส่วนของตรงนี้ได้นะ ตามนี้นะครับเดี๋ยวแถมให้นะฮะไฟตัดหมอกจัดให้ได้นะครับไม่ได้สำคัญอะไรนะฮะตรงนี้สบายๆสวยนะฮะ299,000 ผมมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้จะผ่อนอยู่งวดละประมาณ 5,000 ปลาย 6,000 ต้นนะครับสำหรับตัว Vios 1.5J คันนี้ดูพาดูรอบคันนิดนึงก่อนนะฮะผิวพรรณรอบตัวรถเนี่ยสวยงามแล้วนะครับคันนี้ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะครับรถทุกคันของเพชรยนต์นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมานะครับได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันได้ล้อแม็กนะได้สปอยเลอร์ด้านหลังหล่อๆนะครับกันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะกันรอยก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับคันนี้ชุดแต่งครบเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมตัวฟิล์มก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะน่าจะเป็น60รอบคันนะ40แล้วก็60นะครับด้านหน้าเป็น40ดูจากความทึบแล้วนะฮะรอบคันเป็น60สำหรับคันนี้นะครับสวยหล่อเลยนะผิวพรรณเรียบเนียน นะไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มและด้านข้าง นะฮะนี่สวยๆเลยนะครับไม่มีบุบไม่มีบุ๋มเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับได้สีขาว บางๆเลยเห็นไหม บางๆเลยคุณผู้ชมสำหรับตัวแก้มเคาะเบาๆเองนะครับมาดูที่ล้อกันบ้างนะฮะส่วนล้อแม็กเนี่ยเราได้เจ้าของเดิมเขาก็ใส่เป็นล้อแม็กมานะครับสำหรับตัวนี้ ตัวแม็กนะฮะก็ได้เป็นลายซามูไรนะครับคล้ายๆของเลนโซ่เนาะแต่ตัวแม็กเนี่ยไม่ใช่ของเลนโซ่นะครับตัวแม็กเจ้าของเดิมผมไม่แน่ใจว่าเขาติดยี่ห้ออะไรมานะครับแต่ก็เป็นลายซามูไรนะครับสำหรับตัวล้อแม็กตัวนี้ก็สวยเดิมนะครับไม่มีรอยตรงนี้นิดหน่อยนะฮะมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับการใช้งานนะครับในตัวล้อแม็ก นะครับตรงนี้ก็ต้องมีกันบ้างนะครับได้ครอบดิสนะฮะครอบดิสเบรกเป็น Brembo นะแต่น่าจะเป็นของปลอมอันนี้ก็พูดกันตามตรงนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เพื่อความสวยงามนะฮะตัวยางนะครับ แก้มยางเนี่ยเราได้มาเป็น 195/50 R15 นะครับตัวนี้รหัสยางนะครับตัวปียางเนี่ยผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะตัวปียาง ไม่แน่ใจไม่เป็นไรถ้ายางมัน ไม่สวยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับตัวยางไม่แน่ใจเรื่องปีนะฮะเดี๋ยวขอข้ามไปเลยนะครับมาดูที่เบ้าโช้คซุ้มล้อกันนะครับเดิมๆนะฮะเบ้าโช้คซุ้มล้อนะครับในตัวของ คุณผู้ชมผมลืมนะรอยซีลทางมะพร้าวนะครับยังอยู่ครบๆแบบนี้นะเม็ดอาร์คนะฮะตามตะคงตะเข็บต่างๆคงสภาพเดิมไว้เลยนะสำหรับในส่วนของเบ้าโช้คและซุ้มล้อนะครับสวยๆเลยนะ รถ10 ปีนะคุณผู้ชมคันนี้ปี 13 รถ10 ปีคงสภาพเดิมๆไว้แบบนี้ได้ผมถือว่าโอเคเลยนะครับในเรื่องของโครงสร้างนะฮะเหลี่ยมสันตัวรถตามที่แจ้งไปนะครับสวยเดิมอยู่แล้วแล้วก็มีสเกิร์ตชายสเกิร์ตติดมาให้เรียบร้อยนะครับสวยๆงามๆนะฮะ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับโลโก้โตโยต้าติดอยู่นะฮะกระจกเดิมแท้ทุกบานเลยด้านหลังก็เช่นกันนะทุกบานเลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูมาดูกัน นะฮะไล่มาที่แผ่นเพจก่อน นะครับแผ่นเพจนะฮะเพจเดิมนะครับไม่ลอกไม่ถลอกนะครับปี 13นะฮะ หัวน็อตนะครับเดิมๆนะฮะหัวน็อตเสาบีเดิมๆนะครับนี่ไม่เคยขยับมาเลย นะตามอายุการใช้งานนะอาจจะมีเหลืองเหลืองเหลืองบ้างฝุ่นบ้างนะครับเพราะว่าเป็นรถสีขาวมันก็ต้องมีกันบ้างนิดหน่อยนะฮะภายในเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆงามๆและเนียนกริบเลยนะสำหรับภายในนะครับสวยสะอาด นะคุณผู้ชมงดงามเลยนะครับคันนี้ใครได้ไปก็ถือว่าโชคดี นะครับโชคดีได้รถสวยๆไปใช้งานไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมนะหัวน็อตแก้มเดิมๆนะครับมีฝุ่นนิดหน่อย นี่ หัวน็อตต่างๆเดิมๆไม่เคยขยับนะประตูก็เดี๋ยวฟังเสียงประตูนิดนึงรถ10 ปีแล้วประตูแน่นไหม นะครับเสียงประตูโอเคอยู่ นะฮะสำหรับ คันนี้สวยงามจริงนะฮะตัว ฝาปิดถังน้ำมันนะครับเจ้าของเดิมก็เปลี่ยนมาให้เช่นเดียวกันนะครับเป็นตัวโครเมียมมาแบบนี้นะเป็นตัวสีโครเมียมนะครับสวยๆเลยสเกิร์ตด้านหลังสปอยเลอร์นะครับงดงาม งดงามเลยนะฮะติดสติกเกอร์เพิ่มเติมมาด้วยนะสำหรับด้านขวาตรงนี้นะครับเป็น Vios Type R นะฮะ Vios Type R นะครับเพิ่งเคยจะเห็นเหมือนกันนะครับก็สวยดีนะครับไม่ต้องไปซีเรียสมันเป็นแค่ของตกแต่งเพิ่มเติมนะฮะก็หล่อนะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะใครถูกใจชอบรถแต่งหน่อยๆนะคันนี้แนะนำเลยนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงนะครับ 299,000 ได้รถปี 2013 นะฮะสวยงามเลย เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันว่ามีอะไรบ้างสำหรับคันนี้ ด้านหลังเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปชมนะครับเริ่มที่หัวน็อตก่อนฝากระโปรง นะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับไม่เคยขยับเลยหัวน็อตฝากระโปรงนะครับซีลด้านข้างนะเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ เห็นเป็นรอยเล็บเลยเห็นไหมฮะ เห็นเป็นรอยเล็บเลยนะด้านข้างนะครับซีลเดิมๆฝาท้ายเดิมๆนะครับมาดูกันต่อในส่วนของโครงสร้างด้านหลังกันนะฮะยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่เดี๋ยวเรามีให้นะฮะตรงนี้ช่างก็น่าจะถอดเก็บไว้นะครับ เปิดมาดูซีลด้านข้าง นะครับอันนี้อะไรเอ่ย เอามาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหายนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับโครงสร้างด้านหลัง เรายังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะแต่ด้านหลังนี่เดิมนะครับรอยซีลทางมะพร้าวเห็นเดิมๆแบบนี้นะครับซีลทางมะพร้าวด้านหลังต้องเป็นสีครีมแบบนี้นะหรือสีขาวนะครับถ้าซีลด้านหลังพวกนี้นะฮะคุณผู้ชมมันเป็นสีเดียวกับตัวถังรถเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่ามีการทำสีด้านหลังมานะครับอาจจะมีการชนมาถึงด้านหลังซึ่งก็ไม่แนะนำนะครับพูดตามตรงนะถ้าซื้อรถมือสองเนี่ยไม่ว่าจะซื้อที่ไหนนะถ้ามาดูคันนี้แล้วไม่ถูกใจยังไม่โดนใจไปดูที่อื่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไปเจอซีลด้านหลังที่ไม่ใช่สีเนี่ยนะครับ ต้องคิดแล้วนะฮะต้องฉุกคิดแล้ว นะครับคันนี้เดิมนะครับโครงสร้างเดิม สบายใจได้นะในส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูต่อในส่วนของด้านขวานะฮะด้านคนขับกันนะครับผิวพรรณสวยงามแล้วนะฮะคันนี้บอกเลยว่าผิวพรรณเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วนะรถเราปรับสภาพพร้อมตั้งขายแล้วนะครับคันนี้ก็มาตั้งรอขายและรอเจ้าของมาจับจองผิวพรรณสวยงามอยู่แล้วในเรื่องผิวพรรณเนี่ยใครสนใจก็โทรมานะครับ 085-536-6287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ ก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะครับมันย้อนแสงนิดนึงนะคุณผู้ชมขออภัยด้วยนะครับแผงประตูนะครับแดชบอร์ดด้านล่างด้านบนเนี่ยคุมโทนหมดเลยเป็นสีดำหมดเลย นะครับคุมโทนหมดเลยประตูเดิมๆนะครับเม็ดอาร์ค เดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสกล้องโอเคเม็ดอาร์คกลมๆคมๆแบบนี้นะครับซีลประตูเดิมๆเอาเล็บจิกเข้านะฮะเดิมๆสวยงามนะฮะคุณผู้ชมสำหรับ Vios 1.5J คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของพวงมาลัยกันนะฮะพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานนะครับพวงมาลัยเดิมๆนะคันนี้ยังไม่เป็น multifunction นะฮะยังเป็นพวงมาลัยธรรมดาอยู่นะครับเป็น 1.5J นะครับเกียร์ออโต้ แอร์นะครับอนาล็อกปรับได้4ระดับนะครับเครื่องเสียงนะครับ CD FM AM นะฮะอะไรได้หมดเลย USB AUX ได้นะครับนี่จากตรงนี้ นะครับนี่รู AUX นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยว ในส่วนของเบาะนะฮะก็เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆนะครับไม่มีการฉีกขาดนะฮะ เนียนกริปนะในเรื่องของเบาะนะครับแดดมันส่องเข้านิดนึงนะคุณผู้ชมอาจจะดูลำบากต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้แดดลงแล้วผมก็ร้อนมากแล้วด้วยนะถ้างั้นผมขออนุญาตเข้ารถไปตัดเพื่อเปิดแอร์ให้ฟังกันเลยดีกว่านะฮะกุญแจเป็นบิดสตาร์ทนะครับกุญแจรีโมท นะครับเสียบเข้าไปนะฮะลองดู เดี๋ยวขออนุญาตปิดแอร์ก่อนนะ ผมสตาร์ทเครื่องในขณะที่เปิดประตูทิ้งไว้ด้วยนะครับจะได้ยินเสียงเครื่องสตาร์ทกันเวลามัน warm เครื่องเนาะสำหรับ Vios นะครับ นะครับนี่ก็สตาร์ทง่ายๆสบายๆนะสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับเยอะนิดนึงนะฮะ186,000 โลนะครับแต่ถ้าเทียบกับปีแล้วนะคุณผู้ชมคันนี้รถ10 ปีนะครับรถ10 ปีเฉลี่ยแล้ววิ่งปีแล้วไม่ถึง 20,000 มันอยู่ในเกณฑ์นะครับถ้าเอาตามความจริงนะคุณผู้ชมปี13เนี่ยวิ่งปีละไม่ถึง 20,000 เนี่ย 186,000 มันก็วิ่งปีละ 18,600 โล นะครับคุณผู้ชมมันอยู่ในเกณฑ์การใช้งานที่ปกตินะเสียงเครื่องยนต์ผมก็สตาร์ทให้ฟังแล้วนะครับก็สตาร์ทเครื่องชึ่งติดปกติธรรมดาเลยไม่ได้มีอะไรเดี๋ยวลองเข้ามาดูใน เดี๋ยวขอลองเบิ้ลเครื่องหน่อยสิท่อทำมาหรือเปล่า เดิมๆนะครับ เข้ามาแล้วเปิดแอร์นิดนึงร้อน โอ้โหแอร์แรงมาก นะครับเลขไมล์ดูมาเยอะนิดนึงนะครับแต่อยู่ในเกณฑ์นะคุณผู้ชมไมล์ปีหนึ่งวิ่ง 18,000 โลนะครับ ถ้านับจากปีแล้วถือว่าไม่เยอะนะคุณผู้ชม บางคันเนี่ยปี 16 17 18 เนี่ยไมล์ 180,000 มีนะอันนั้นนะถือว่าเยอะนะครับอันนี้ต้องก็เรียงกันตามตรงนะครับ ใครชอบก็จัดมานะราคาไม่แพง 299,000 นะฮะแอร์ดังต้องขออภัยด้วยนะครับในเรื่องของคอนโซลก็คือสวยเดิมนะครับไม่มีรอยเจาะทะลุอะไรทั้งสิ้นนะครับเดิมๆทุกจุด สำหรับคันนี้นะฮะ สนใจโทรมานะครับไม่ยากเลยสำหรับคันนี้ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 ปลายนะครับ 6,000 ต้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยในส่วนของห้องเครื่องนะฮะ ดูเบาะหลังกันก่อนนิดนึง ร้อนนะคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะถ้า กล้องมันเบลอนะฮะมันย้อนแสงบางทีผมก็มองหน้ากล้องตัวเองไม่เห็นเหมือนกันนะครับเบาะด้านหลังสวยๆแล้วนะครับแล้วก็ลงแว็กขัดเงาให้ตามปกตินะครับของการทำสปาตัวรถนะครับสวยๆเดิมๆไม่มีการจิกขาดเบาะแน่นๆหลังคาสวยๆนะมีรอยเจิมนิดนึงด้านหน้านะฮะแต่อันนี้ลบออกได้นะครับใครไม่ชอบหรือว่าเป็นศาสนาอื่นที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธนะครับเราก็สามารถลบออกให้ได้นะครับตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างและหน้าตัวรถกันนะครับหล่อเลยนะฮะคุณผู้ชมใครชอบหล่อๆแบบนี้นะครับรีบหน่อยนะครับเดี๋ยวติดจองแน่นอนคันนี้นะครับผมกล้าบอกเลยอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับลงคลิปไปเนี่ยแป๊บเดียว นะครับและเซลล์เพชรยนต์ก็เยอะด้วยนะในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยนะครับบริษัทเพชรยนต์เนี่ยเปิดมากว่า23 ปีนะฮะโครงสร้างเนี่ยเราคัดเกรด A เข้ามาขายทุกคันนะครับรถเนี่ยจะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้เพชรยนต์เขารับประกันเองเลยนะฮะไม่ใช่จาก ขออภัยนะฮะไม่ใช่จากตัวเซลล์อย่างผมเนี่ยพูดเฉยๆนะครับตัวบริษัทก็รับประกันในเรื่องของโครงสร้างให้นะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะครับในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะครับโครงสร้างด้านหน้าตัวรถห้องเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะสำหรับเครื่องยนต์นะครับได้เป็น VVTi นะครับเป็นเครื่องยนต์ฝาดำนะยังไม่ได้เป็นเครื่องฝาขาวนะครับสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ธรรมดายังไม่ใช่ CVT นะครับเป็นเครื่องยนต์ฝาดำแบบนี้เสียงห้องเครื่องก็โอเคนะครับไม่ได้กระโชกโคกฮากอะไรนะเสียงเครื่องยนต์เดิมๆนะครับสภาพห้องเครื่องคือสวยสะอาดนะไม่มีคราบไหลเยิ้มของน้ำมันของเหลวอะไรไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นเลย นะครับเดิมๆเลย นะฮะเนี่ยพวก mark โรงงานยังอยู่นะสีแต้ม mark โรงงานต่างๆตามอุปกรณ์นะครับตามหัวน็อตนะครับก็อยู่สมบูรณ์ดี นะครับโครงสร้างเดิมๆนะเบ้าโช้คแล้วก็สติกเกอร์มกนะครับ เบ้าโช้คเนี่ยฮะตะเข็บนะครับไม่เคยโดนแกะโดนแงะหรือมีรอยอาร์คเพิ่มเติมนะครับอันนี้เป็นรอย ในเรื่องของเม็ดอาร์คจากโรงงานปกติเลยนะฮะเรียงตัวกันแบบนี้โครงสร้างรถเดิมๆนะตัวแก้มนะครับ นี่ <coughs> นะโครงสร้างด้านใน นะครับเดิมๆนะไม่คดไม่งอนะครับสวยๆโครงสร้างเนี่ยเรารับประกันมากๆนะในเรื่องของโครงสร้าง นะครับเดิมจัดนะสำหรับคันนี้ นี่นะครับสวยงามนะครับ ถ้ามันโดนเงาต้องขออภัยนะคุณผู้ชม ประมาณนี้เลยนะครับฝากระโปรงนะฮะนี่ หัวน็อตเดี๋ยวรูปเฮ้ หัวน็อตเนี่ยมีการขยับมานะครับก็เป็นเรื่องของงานสีคุณผู้ชมงานสีของฝากระโปรงนะด้านหน้าตัวรถนะครับต้องมีงานสีมาบ้างนิดหน่อยนะในเรื่องของสะเก็ดหินนะครับซีลเดิมๆไม่ต้องกังวลนะครับซีลด้านข้างเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆตาปั๊มโตโยต้าอยู่ตรงนี้ นะครับฝากระโปรงเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมานะฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะใครสนใจรีบโทรมานะครับอยู่ไม่นานแน่นอนผมบอกเลยแต่งสวยๆแบบนี้นะครับ Toyota Vios นะครับ 1.5J นะครับปี 2013 นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ 299,000 บาทผ่อนงวดละประมาณ 5,000 ปลาย 6,000 ต้นนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีๆเนี่ยจะอยู่ 5,000 กลางๆ 5,000 กว่าๆเลยด้วยซ้ำสำหรับคันนี้นะฮะก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยสนใจรีบติดต่อมานะครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ